สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ เราห่างหายไปจากเรื่องราวการจัดการชีวิตการจัดการข้าวของมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ไส้เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ ทริคต่างๆที่ช่วยให้เราเครียดน้อยลง เหนื่อยน้อยลง ทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วก็เรื่องของการจัดการข้าวของในบ้านค่ะ ถ้าใครมีเคล็ดลับการจัดบ้าน หรือว่าการจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้ดีขึ้นยังไงนะคะ ก็แชร์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะทรายพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับทุกคนนะคะ เรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันค่ะ บางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าไม่มีเวลากระวนกระวาย ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้นะคะทุกคนเราอาจจะอยู่บ้านน้อยไปหน่อยค่ะ อยู่บ้านได้มากขึ้นค่ะทุกคน การที่เราอยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยเราจะมีเวลานะคะ ได้จัดการเรื่องต่างๆในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านธุระต่างๆที่ยังค้างอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้เราโชคดีมากนะคะ ที่เราไม่จำเป็นจะต้องออกไปทำธุระข้างนอก เพราะว่าเราทำธุระออนไลน์ได้นะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องหาเวลาสักนิดนึงค่ะ ที่จะต้องทำธุระออนไลน์ แล้วเราตั้งอัตโนมัติค่ะ แล้วค่อยมาทบทวนทีหลังนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะทำธุรกรรมการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินจ่ายหนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนนะคะเราสามารถที่จะตั้งอัตโนมัติสิ้นเดือนหรือต้นเดือนมา เราจะจ่ายเท่านี้เท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาทบทวนทีหลังค่ะว่าสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยถูกไหมนะคะ อาจจะครั้งละ 3 เดือนนะคะ จะทำให้เราเนี่ยลดเวลานะคะ ที่เราจะออกไปทำธุรกรรมข้างนอกนะคะ เพราะการที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราจะลดค่าใช้จ่ายไปในตัวอย่างน้อยๆเลยนะคะ ก็คือค่าเดินทาง ไม่งั้นก็ค่าซื้อน้ำนะคะ อาจจะไม่ใช่ว่าลดการใช้จ่ายที่เราจะออกไปข้างนอกอย่างเดียวค่ะ การออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนบางทีเนี่ยมันก็เหนื่อยนะคะ เพราะเราต้องเตรียมตัวโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวนะคะ แล้วด้วยสภาพแวดล้อมบางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยเครียดไปกว่าเดิมนะคะ จัดบ้านในส่วนที่เราต้องตัดสินใจบ่อยๆ หรือส่วนในบ้านที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรา <laughs> หมายถึงอะไรอาจจะงงๆนะคะ ก็คือว่าถ้าเราใช้ส่วนไหนในบ้านเยอะๆเนี่ยเราควรจะจัดส่วนนั้นเนี่ยให้เป็นระบบของเราให้เราสามารถที่จะใช้ของในนั้นเนี่ยได้สะดวก แล้วมีวิธีที่จัดเก็บแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ จะทำให้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยง่ายขึ้นนะคะสำหรับบางคนที่ทำงานออฟฟิศจะต้องแต่งตัวไปทำงานเรียบร้อยหน่อยนะคะ ทุกๆวัน ดังนั้นเนี่ยตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นมุมที่สำคัญนะคะ ก็อาจจะหาเวลานะคะ 1 วันต่อสัปดาห์ที่เราจะซักผ้าอีกวันหนึ่งรีดผ้านะแล้วก็จัดเสื้อผ้าให้มีเสื้อผ้าที่เราใส่ได้เหมาะกับเราทำให้เรารู้สึกดีนะคะ เราจะได้มีเสื้อผ้าที่ไม่เยอะเกินไป ตื่นเช้ามาก็เห็นว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วใส่เนี่ยจะมีเสื้อผ้าและรองเท้าทุกอย่างนะคะ อยู่ในตู้นี้นะคะ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยจะเก็บใส่กล่องไว้เนาะแล้วพอถึงฤดูหนาวเนี่ยไซก็จะเปลี่ยนรองเท้าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น กล่องเสื้อผ้าที่ทรายไม่ค่อยได้ใส่ในช่วงฤดูร้อนค่ะ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้ใส่ แต่ว่าไม่อยากให้เปลืองพื้นที่ในลิ้นชัก บางคนก็อาจจะเป็นจุดอื่นๆในบ้าน อย่างเช่นบางคนใช้ห้องครัวเยอะ ดังนั้นห้องครัวเนี่ยตอนเย็นเราก็จะต้องมีการปิดครัวนะคะ หรือว่าจัดเก็บให้เรียบร้อยตื่นเช้ามา เราจะได้สามารถที่จะเข้าถึงหรือใช้จานชามต่างๆ ได้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเราไม่จัดเก็บทำความสะอาดตอนกลางคืนค่ะ ทิ้งจานไว้ล้างตอนเช้าเราก็ตื่นมาเนาะขี้เกียจอยู่แล้ว ก็ไม่อยากที่จะล้างจานเนาะดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครคิดว่าจุดไหนเป็นจุดที่สำคัญตัวเองก็เลือกมาคุณแม่บางคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรดีก็อาจจะจดเมนูไว้ก็ได้ค่ะทุกคนว่าลูกๆหรือว่าเราชอบทานอะไรนะคะแล้วก็จดไว้ถ้าวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปดู list ของเราก็ได้นะคะแล้วก็ทำเมนูตามนั้นนะคะหรือบางคนนะคะมีร้านที่ชอบเราก็อาจจะจำไว้หรือว่าจะจดไว้ก็ได้นะคะเลิกงานมาโอ๊ยเดี๋ยวไปเดินแถวนั้นดีกว่าเดินก่อนจะกลับบ้านไปซื้อกับข้าวสักหน่อยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ทานอาหารที่ชอบแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะทุกคนเหมือนกับว่าเตรียมของไว้สำหรับทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วสิ่งที่ทรายแนะนำนะคะทรายคิดว่าในแต่ละบ้านเนี่ยควรจะมีของที่เราชอบทานแต่เป็นของที่ทำง่ายมากๆนะคะเผื่อวันไหนที่เราแบบโอ๊ยไม่อยากทำอะไรเลยหรือว่าวันไหนเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอาจจะมีมาม่าเตรียมไว้หรือว่ามีไข่เตรียมไว้นะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นมีซุปเตรียมไว้พออุ่นปุ๊บก็จะทานได้ปั๊บหรือขนมปังแช่ช่องฟรีซไว้นะคะดังนั้นเนี่ยหาวิธีค่ะทุกคนจัดการที่จะทำให้บางจุดในชีวิตของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นนะคะจะทำให้เราเนี่ยจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นเราจะไม่หงุดหงิดมากค่ะทุกคนถ้าเราเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้บ้างค่ะ บางทีของเราเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่มีที่หรือชั้นนะคะที่จะจัดเก็บข้าวของเหล่านั้นค่ะที่เก็บของหรือกล่องเก็บของเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกอย่างหรือต้องซื้อเลยอย่างแรกนะคะเรามามองก่อนว่าที่บ้านเรามีอะไรที่เราสามารถที่จะประยุกต์ปรับใช้ในการที่จะทำเป็นกล่องเป็นชั้นที่เก็บของต่างๆค่ะชายก็มีเส้นทางการจัดของที่ยาวนานนะคะทำผิดพลาดไปบ้างไปซื้อที่ใส่ของมาบ้างเราต้องลองจัดก่อนค่ะเราต้องรู้ระบบของตัวเองว่าเราเนี่ยชอบจัดการบ้านแบบไหนเราชอบใช้ของแบบไหนไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อตามคนอื่นนะคะให้เราลองจัดก่อนอย่าเพิ่งแบบดูคลิปการจัดบ้านเลยก็ไปซื้อตามคนอื่นทรายก็เคยเป็นนะคะซึ่งทรายคิดว่าเราทำตามได้ค่ะแต่ว่าอยากให้เราลองจัดบ้านสักรอบหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็ดูของก่อนว่าเรามีอะไรบ้างแล้ววิธีประหยัดวิธีหนึ่งก็คือว่าเราดูก่อนนะคะว่าเราอยากได้อะไรเราก็จดไว้ค่ะถ้ามีความอดทนพอนะคะแล้วก็ค่อยไปซื้อร้านมือสองถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าบางทีร้านมือสองเนี่ยมันถูกมากทุกคนทรายหลังๆมาจะบอกตัวเองว่าเธอเดี๋ยวพอก่อนเธอจด list ไว้ก่อนว่าเธออยากได้อะไรนานๆไปเดินทีอาจจะได้ของบางอย่างค่ะซึ่งทรายชอบวิธีนี้มากค่ะแล้วก็มีหลายอย่างในบ้านทรายเนี่ยที่ทรายซื้อมาจากร้านมือสองแล้วใช้คุ้มมากๆค่ะแต่ว่าถ้าเราจะซื้อนะคะของต่างๆที่จะเอามาจัดของในบ้านเนี่ยกล่องต่างๆให้ดูค่ะว่าขนาดเนี้ยเหมาะกับข้าวของของเราหรือเปล่าสีนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าไม่ใช่ซื้อตามคนอื่นหมดเลยนะคะซื้อให้เหมาะกับการใช้งานของเราค่ะแล้วอยากจะบอกว่าการจัดบ้านจัดของค่ะทุกคนเราจัดเพื่ออาจจะความสวยงามส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าเราจัดตามวิถีชีวิตของเราค่ะตามสไตล์การใช้ชีวิตของเราเราไม่จำเป็นจะต้องจัดมินิมอลนะคะคือบางคนอ่ะไม่ได้อยากเป็นมินิมอลค่ะแล้วบางคนเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตได้โอเคกับข้าวของที่เยอะแต่เราต้องมีการให้เป็นระบบของเราให้เราใช้งานได้ดีให้เรารู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ถาโถมเราไม่ได้รู้สึกแย่กับข้าวของในบ้านที่เรามีนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบข้าวของน้อยชอบการที่จะจัดให้บ้านเราเป็นระเบียบเนี่ยการที่จะลดข้าวของต่างๆที่วางเกะกะอยู่ในบน พื้นที่ที่เราเห็นนะคะ ก็คือการไปหากล่องหาลิ้นชักหาตู้ใส่ค่ะ จัดที่ให้ข้าวของทุกอย่างค่ะทุกคนจะทำให้เราเนี่ยเห็นข้าวของรกตาในบ้านได้น้อยลงมากๆค่ะ และการที่เรามีที่ใส่ของอะไรไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้เป๊ะเป็นข้าวของที่เราประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นขวดโหลต่างๆ ขวดพลาสติกกล่องต่างๆ ที่เรานำมาใช้ค่ะทุกคนใช่ก็รู้สึกว่ามันมี character ดี มันดูเป็นตัวเรา มันดูเป็นชีวิตจริง ชีวิต real เนาะใส่ก็ว่าน่ารักอบอุ่นดีค่ะ อย่างเช่นทรายนะคะ อยากจะจัดตู้ใต้ sink นะคะใต้อ่างล้างจานให้ดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าใช้กล่องอะ5 ปีแล้วกล่องก็คือได้มาจากที่ทำงานเก่า แล้วก็ใช้ใส่พวกน้ำยาต่างๆค่ะมาหลายปีแล้วก็อยากเปลี่ยนเนาะก็เลยไปสั่งนะคะ ชั้นที่วางค่ะ แต่มันไม่เหมาะกับตู้ของเราแล้วก็ของที่เรามีค่ะ ดังนั้นทรายก็คิดว่าเออในบ้านเรามีอะไรนะแล้วก็ไปเห็นกล่องพลาสติกค่ะ ที่เคยซื้อมานานแล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำยาต่างๆเนี่ยมาวางแล้วมาจัดมาค่อยๆจัด แล้วก็เคลียร์ของต่างๆ ที่อาจจะหมดอายุนะคะ เราไม่ได้ใช้มานานแล้วเนี่ยออกไปก็เพิ่มพื้นที่ค่ะ ในการที่จะจัดเก็บข้าวของเหล่านั้น แล้วก็ดูดีขึ้นมานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทรายเพิ่งเรียนรู้มาเป็น trick ที่ค่อนข้างจะดีนะคะทำให้เรารู้ว่าเรามีอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่ไม่ใช้เนี่ยก็คือทิ้งไปนะคะ ก็คือ Tupperware นะคะ เราควรจะเก็บนะคะ ให้เข้าชุดกันไปเลย อย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องคอยมาหาฝาอยู่ไหน ตัวกล่องอยู่ไหนนะคะ แล้วก็ ถ้าใครมีแบบไหนที่ไม่เข้าชุดเนี่ยก็อาจจะทิ้งไปเลย แต่ถ้าใครเสียดายที่รู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวกล่องยังได้ใช้อยู่นะ แต่ว่าฝายังไม่ได้ใช้เนาะคนไทยเรามักจะเสียดายของนะคะ ก็อาจจะใส่ฝาไว้นะคะ กล่องหนึ่งแล้วก็ตัวไว้อีกกล่องหนึ่งแล้วเวลาหาก็อาจจะง่ายมากขึ้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยมีระเบียบมากขึ้น แต่ว่าทรายมีแค่นี้เนาะกล่องต่างๆ หากพื้นที่ในบ้านเราน้อยเนี่ยเราอาจจะต้องจัดบ้านบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้ามีพื้นที่น้อยซื้อของมาเยอะบ้านก็จะเต็มเร็วขึ้นค่ะอย่าลืมว่าการจัดบ้านนะคะ ทุกคนเราจัดเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสบายใจลดความเครียดความกระวนกระวายความรู้สึกถาโถมนะคะทำให้เราเนี่ยใช้งานข้าวของในบ้านได้จริงค่ะ อย่าจัดบ้านด้วยการทรมานตัวเองนะคะ อุ้ยวันนี้เห็นว่าบ้านรกจัง แล้วก็กลับมาดึกมากแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ไปจัดบ้านเราไม่มีเวลานอนตื่นขึ้นมาก็หงุดหงิดอย่างนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ เราก็ทำในตอนที่เราหาเวลาได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีระบบการจัดบ้านที่เป็นของเราที่เราทำแล้วเนี่ยทำให้จัดบ้านได้ง่ายขึ้นข้าวของเราไม่ได้เยอะเนี่ยจัดแบบเดียวก็เสร็จค่ะ สุดท้ายนะคะ เลิกซื้อของจนเป็นนิสัยค่ะทุกคน ถ้าเราซื้อของเยอะเราก็จะมีข้าวของมากมายให้จัดการนะคะ ยังไงก็ต้องจัดการค่ะทุกคน เราอาจจะต้องเก็บข้าวของนะคะ เพื่อนำไปบริจาคเพื่อไปให้ต่อ เก็บข้าวของเข้าที่เลือกข้าวของที่อยากใช้ไม่อยากใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้คิดนะคะก่อนซื้อว่าถึงแม้ว่าเราจะซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อยของถูกของแพง เราก็ต้องจัดการข้าวของพวกนั้นอยู่ดีค่ะทุกคน ถ้าใครชอบที่จะซื้อของก็หันมาซื้อของให้ตรงจุดมากขึ้นของเรานั้นเราได้ใช้เราชอบมากกว่าการซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นนะคะ นอกจากนี้การที่เราไม่ซื้อของบ่อยเนี่ยก็เป็นตัวอย่างดีๆนะคะ ให้กับอาจจะคนรอบข้างหรืออาจจะลูกๆก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขาในการใช้เงินอย่างถูกวิธีนะคะการจัดบ้านการจัดข้าวของต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จทางตรงนะแต่ว่าการที่เราดูรอบๆบ้านแล้วเนี่ยเราสบายตาสบายใจ การที่เราหาข้าวของเจอได้ง่าย ตื่นขึ้นมาตอนเช้าโอ้หาเสื้อผ้าได้ง่าย เป็นการสร้างจุดเริ่มต้นดีๆให้กับวันของเรานะคะทำให้เราเครียดน้อยลงนะคะมีเวลาที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญมากกว่า มีพลังงานนะคะ พร้อมที่จะทำงานนะคะทำสิ่งที่ยากกว่า การที่บ้านเราสะอาดดูเรียบร้อย เป็นระบบที่เป็นของเรานะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยเครียดน้อยลงนะคะหงุดหงิดน้อยลง รู้สึกถาโถมน้อยลง แล้วก็สบายใจมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ติดตาม Penpisut Story นะคะ ขอโทษทีที่คลิปนี้มาช้ามากนะคะ เพราะว่าทรายทำอีกคลิปหนึ่งแล้วมีปัญหามากเลย คือพยายามแก้คือเราก็เสียดายคลิปที่เราทำมา เราก็ไม่อยากจะทิ้งไปเนาะ แต่สุดท้ายทรายคิดว่าทรายต้องทิ้งนะคะ เพราะมันพังจริงๆ ก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
These clubs are maybe 20 to 30 years old and they haven't been used in many years, and they have very hard soil and dirt in the grooves.